สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกผมนะครับจากโครงงานเรือเก็บขยะควบคุมระยะไกลด้วยบลูทูธครับจากโรงเรียนนราธิวาสกับผมนายกฤษสิทธิ์เซ้งๆครับ
กับผมนายชัยพลธรรมชาติครับ
ผมนายปริชมนวิริศครับ ครับ ในส่วนที่มาสำคัญนะครับ ก็คือพวกเรานะครับ ได้พบเจอปัญหาขยะแหล่งน้ำครับ ซึ่งมีอยู่จำนวนมากครับ แล้วก็การที่เรานำมาเก็บครับ มันก็เสี่ยงต่ออันตรายครับ ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีเชื้อโรคหรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับ ทางเราจึงได้ผลิต เรือนี้ขึ้นมาครับ เพื่อความสะดวกและความปลอดภัยในการเก็บขยะครับ
ครับวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อออกแบบเรือเก็บขยะควบคุมระยะไกลด้วยบลูทูธนะครับสองนะครับ เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของเรือเก็บขยะควบคุมระยะไกลด้วยบลูทูธนะครับ สมมติฐานนะครับหนึ่งนะครับเรือเก็บขยะมีรูปแบบที่เหมาะสมแต่การควบคุม และเก็บขยะบนผิวน้ำนะครับสองนะครับเรือเก็บขยะนะครับ มีประสิทธิภาพในการควบคุมทิศทางและความเร็วครับ ตัวแปรนะครับ ตัวแปรต้นนะครับ เรือเก็บขยะควบคุมระยะไกลผ่านบลูทูธนะครับ ตัวแปรตามนะครับ ประสิทธิภาพของเรือเก็บขยะควบคุมระยะไกลด้วยบลูทูธนะครับ และตัวแปรควบคุม แหล่งน้ำที่ทำการทดลอง และตัวผู้คนทำ คนทำการทดลองครับ
ครับต่อมาเป็นขอบเขตในการดำเนินการนะครับ ก็คืออันแรกคือเพื่อ สร้างเรือเก็บขยะที่มีขนาดประมาณกว้าง สี่สิบเซนติเมตร ความยาว ห้าสิบเซนติเมตร และก็ความสูง สี่สิบ สามสิบเซนติเมตรครับ แล้วก็สองนะครับ ก็คือ การอธิบายขอบเขต การอธิบายประสิทธิภาพของเรือเก็บขยะครับ ได้แก่ความเร็วในการเก็บขยะ และก็ความเสถียรในการ ในการเคลื่อนที่ครับ ก็สามนะครับ ทดลอง ในบ่อขนาดเล็กในโรงเรียนนราธิวาสครับ
ครับต่อมานะครับก็คือขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ อย่างแรกครับเราออกแบบตัวเรือของเราเนี่ยในแอปออกแบบออนไลน์ก่อนครับ แล้วก็ กำหนดส่วนต่างๆครับว่าส่วนไหนเป็นรอยส่วนไหนเป็นการควบคุมครับต่อมาครับเราก็ได้ประกอบวงจรต่างๆครับด้วยกันครับ เช่นตัวบลูทูธตัวควบคุมนะครับ จากนั้นเราก็ประกอบตัวเรือตามแบบที่ร่างไว้ แล้วก็ประกอบเรือให้สามารถใช้กันได้ครับ ต่อมาครับเราทดสอบความเร็วของเรือครับด้วยการที่เราวัดระยะทางทั้งหมด สิบ เมตรครับ อ๋อระยะทางทั้งหมด สาม ระยะทางครับก็คือ ห้า เมตร สิบ เมตร แล้วก็ ยี่สิบ เมตรครับ โดยขับเรือไปข้างหน้าครับทั้งหมด สาม ครั้งครับ พบว่าความเร็วของเรือตอน ห้า เมตรเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ เมตรต่อวินาทีครับ ต่อมานะครับความเร็วของเรือตอนในระยะ สิบ เมตรนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก เมตรต่อวินาที ระยะ ยี่สิบ เมตรอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด เมตรต่อวินาทีครับ โดยเฉลี่ยแล้วความเร็วของเรือเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก เมตรต่อวินาทีครับ ต่อมาครับเราวัดความเร็วของเรือขณะที่มีขยะอยู่ครับ ขยะก็คือขวดน้ำขนาด ศูนย์จุดหก ลิตรครับทำทั้งหมด สองจำนวนครับก็คือ ห้า แล้วก็ สิบ ขวดครับ โดยพบว่าระยะทางเอ้ยระยะทางสิบเมตรเนี่ย โดยพบว่าความเร็วของเรือเนี่ยตอนมีขวดห้าขวดเนี่ยความเร็วอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เมตรต่อวินาทีครับ ต่อมาครับพอมี สิบ ขวดเนี่ยความเร็วของเรืออยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เมตรต่อวินาทีครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยความเร็วของเรืออยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เมตรต่อวินาทีครับ ต่อมาครับเราทดสอบระยะการเชื่อมต่อครับ โดยการที่เราวัดระยะทางทั้งหมด ห้า เมตร สิบ เมตร สิบห้า เมตร ยี่สิบ เมตร จนถึง เก้าสิบ เมตรครับ โดยพบว่าระยะทาง แปดสิบ เมตรเนี่ยเรือสามารถควบคุมได้ดีครับ ต่อมาครับระยะ แปดสิบห้า เมตร เริ่มมีความไม่เสถียรครับ แล้วก็ต่อมาในระยะ เก้าสิบ เมตรเนี่ยเรือไม่สามารถควบคุมได้แล้วครับ
ครับอภิปรายผลนะครับ จากผลการทดลองทำให้ทราบว่า ความเร็วของเรือโดยปกตินะครับ มีความเร็วอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองหก เมตรต่อวินาทีนะครับ ซึ่งเป็นความเร็วที่เหมาะสมแก่การเก็บขยะบนผิวน้ำนะครับ ต่อมานะครับ ความเร็วของเรือเก็บขยะขณะที่มีขยะอยู่นะครับ ซึ่งจากผลการทดลองพบว่าความเร็วของเรือเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตรต่อวินาที ซึ่งเป็นความเร็วที่เหมาะสมแก่การเก็บขยะ เอามาขึ้นฝั่งนะครับ สามนะครับ ระยะสัญญาณเชื่อมต่อของบลูทูธนะครับ ซึ่งจากผลการทดลองพบว่าในระยะ แปดสิบ เมตร เรือเราสามารถควบคุมเรือได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ต่อมาในในระยะ แปดสิบห้า เมตร เริ่มมีความไม่เสถียรในการควบคุม และระยะ เก้าสิบ เมตร ไม่สามารถควบคุมได้ครับ
ครับ ต่อไปนะครับก็เป็นข้อเสนอแนะนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือทำตัวเกี่ยวขยะก็คืออยู่ตรงนี้ครับ เพื่อให้มันเกี่ยวได้ง่ายขึ้นแล้วก็ขยะไม่หลุดขึ้นครับ ก็สองนะครับก็คือเปลี่ยนวัสดุโครงสร้างของเรือจากท่อ พี วี ซี ก็อาจจะเป็นเหล็กหรืออะไรก็ได้ที่แข็งแรงกว่านี้ครับ แล้วก็เบากว่านี้ครับ ก็สามนะครับก็คือทำตัวกั้นให้กับใบพัดครับ เพื่อที่มันไม่ได้ไปติดกับกิ่งไม้หรือสิ่งต่างๆครับ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ